กิ๋น กิ๋น
หื้อเคี้ยวบ่ได้
กิ๋นก็เคี้ยวบ่ได้ เออ เดี๋ยวเอามือเอาออกอะ เอาที่ใจ
โอ้ แปลกนะ หื้อกิ๋นเส้น เคี้ยวเส้นมันไปไม่เหนียวนะ
ปรุงเนี่ย มันใช้ยังปรุงอะ มากิ๋นนะ ปรุง ลำจะต๋ายก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ย แล้วมาแมะผมยังล้ำเหลือ ผมพิศวาสปรุงนะ
มาพิศวาสมึงอะ
แค่อยู่ไหนก็มาแมะ แมะมันก็อยู่หั่นน่ะ ลำจะต๋าย โอ้ มาเละอู้เล่นอยู่นะ กิ๋นน้ำเหรอ ลำ เอากิ๋นน้ำ กิ๋น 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 กิ๋นเหรอ ตามมาแล้ว
เอากิ๋น หื้อเคี้ยวบ่ได้
ถ้ากิ๋นเหรอ กิ๋นแบบนี้เหรอ กิ๋น กิ๋น
หื้อเคี้ยวบ่ได้
กิ๋นก็เคี้ยวบ่ได้ เออ เดี๋ยวเอามือเอาออกอะ เอาที่ใจ
โอ้ แปลกนะ หื้อกิ๋น เคี้ยวเส้น เส้นอะไรเนี่ย
คนไหนว่ากิ๋นบ่ได้ใช่ยัง
หื้อกิ๋นเส้น กิ๋น กิ๋นหื้อต๋ายป่ะ กิ๋นหื้อกัดป่ะ แล้วมันกิ๋นก็ได้ งั้นไปสั่งลูกนี่กิ๋นก็ได้ป่ะ
ไปกิ๋นยังไง ไอ้อยากสักอย่างอะต๋ายอย่าง ไอ้เหรอ สั่งรวมมิตรเฮ้ย
เออ เอามา
มารวมมิตร อ๋อ สวัสดีครับผม
ลูกไปมาเจ้า
ลูกตี้บ้านเนี่ย
ขอมาจะได้ก่อคะ
อ๋อ ได้ก่ะ
ถ่ายรูป ไปถ่ายรูปกับเปิ้นก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหัวห้าไปกิ๋น ลูกมิตรทิ้งหัวห้าเตี้ยนอย่าง ไอ้เสมทิ้งอย่างไรบ้าง
นึกว่าลุงมากิ๋นนี่
เนี่ยมากิ๋น คิงไปมาหื้อฮากิ๋น เดี๋ยวก็นะ มันแหย่มีไหนหมด ออกหักเด็ดคนเดียวนี้ก็แบบ กูมากิ๋นอย่างสักอย่าง
ห่วงลุงชัยเย็นอยู่หรอ ผมเป๋นห่วงสุขภาพด้วย
เออ คิงบ่ต้องห่วง
ลุงชัยใส่น้ำแข็งมาเปลี่ยนเขี้ยว เสียสุขภาพ เข้าใจ๋เหรอ ผมนี่โคตรเป๋นห่วง แค่เป๋นห่วงคิง
คิงบ่ต้องห่วงนะ
เอาจีมาเลย
สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปมาเลยครับ
โอ้ ได้ครับ
มันยังบ่ไปถ่ายรูปเพิ่มมาได้
ให้กำลังลูกเนี่ย นี่โอ้ เก้าอี้ผม
แต่หลายรูปครับ โอ้ สตรอเบอรี่เข้าไป
ควาย ลุงมิตรเอาฮาไปกิ๋น นะ เอาตีนมา คิงก็กิ๋น ไอ้เสม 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 กำนี้คิงบ่ต้องจวนฮามากิ๋นก๋วยเตี๋ยว ฮาสั่งก๋วยเตี๋ยว คิงก็เอาไปฮากเลียดหมด ฮาสั่งรวมมิตร คิงก็เอาไปกิ๋นหมด แม้แต่ไอติม ฮาว่าจะกิ๋น คิงก็ไปกิ๋นหมด คิงหยังมาเป๋นคนอย่างอี้ กิ๋นเซอะกิ๋นเหง้า จ๋ำไว้ ถ้าปาฮามากำนี้ คิงลู่ฮากิ๋นนะ ฮาบ่มาละ คิงมาคนเดียวคิงเต๊อะ